สนับสนุนข่าวโดย เอส วี ที วี Digital Box คมชัดทุกสาระความบันเทิงกว่า สองร้อย ช่อง โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง แปด สี่ หก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรับชมข่าวประจำวันนะครับวันนี้พบกับเราสองคนครับผมอนาวินเขียงกิจครับ
และดิฉันธัญลักษณ์พิมพ์สกุลค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวประจำวันในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกับเรานะคะ จาก หก ช่องทางความร่วมมือ หก ศูนย์ข่าวด้วยกันค่ะ จากศูนย์ข่าว ซี ที วี Cable ที วี ชลบุรี เอส วี ที วี บางแสน พี ที วี ศรีราชา บางละมุง Cable ที วี โสพล Cable ที วี และ P Cable ที วี สัตหีบค่ะ
ครับคุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการได้นะครับพิมพ์ข้อความของคุณส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ครับทางรายการมีของรางวัลเป็นบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารซานาดูโรงแรมเดอะเซตแหลมแท่นบางแสนมอบให้คุณผู้ชมวันละสองรางวัลครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับได้มีการคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งปากมดลูกมดลูกครับเพื่อเป็นการให้สตรีนั้นมีความรู้แล้วก็สามารถดูแลสุขภาพได้อย่างถูกต้องครับที่ชุมชนหาดวอนนภาตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขได้ลงพื้นที่รณรงค์คัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกเพื่อเป็นการกระตุ้นสร้างกระแสการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในสตรีให้มีความรู้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวและชุมชนได้อย่างถูกต้องพร้อมทั้งให้สตรีที่ตรวจพบได้รับการรักษาครับสืบเนื่องจากว่าโรคมะเร็งเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของประชาชนและสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับโรคมะเร็งนะคะก็เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งในประเทศไทย โดยพบมากที่สุดในประเทศไทยได้แก่มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งเต้านม ส่วนสำหรับสตรีไทยนั้นนะคะ โรคมะเร็งปากมดลูกมีอุบัติการณ์สูงเป็นอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งทุกชนิด นอกจากนี้ยังคงพบว่าการตรวจวินิจฉัยและการให้การรักษา ผู้ที่มีความผิดปกติของปากมดลูกตั้งแต่ระยะก่อนเป็นมะเร็งตามขั้นตอนที่ถูกต้องเหมาะสมแล้ว ดังนั้นหากประชาชนที่อยากจะเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขก็ได้เปิดให้เข้ารับบริการได้ในวันพุธแรกของเดือนตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณปูชิตาธรรมเนาพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลสุขภาพตำบลแสนสุขกันค่ะ
ค่ะก็เป็นการคัดกรองมะเร็งเต้านมกับปากมดลูกของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขค่ะซึ่งเราจัดทุกปีค่ะก็ วันนี้ก็เป็นการลงที่ชุมชนบางแสนบนกับหาดวอนภาค่ะ ก็ปัจจัยก็มีได้หลายอย่างนะคะไม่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 เป็นกรรมพันธุ์อย่างเดียวก็เป็นอย่างอื่นด้วยปัจจัยสิ่งแวดล้อมมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างทีนี้ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีอาการเนี่ย ก็รีบมาตรวจเวลาที่เราพบอาการแล้วรักษาให้หายขาดได้แต่ถ้าเกิดว่า เราปล่อยให้มันมีอาการแล้วนั่นคือเป็นระยะที่ท้ายๆมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้มากกว่าตอนนี้มะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยมะเร็งปากมดลูกจากที่เคยเป็นอันดับหนึ่งลงมาเหลือเป็นอันดับสองเป็นเพราะว่า เรามีการรณรงค์ตรวจมะเร็งปากมดลูกก่อนหน้านี้แต่ว่ามะเร็งเต้านมก็ คือจริงๆแล้วจะต้องให้ประชาชนเนี่ยคือผู้หญิงที่มีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีการตรวจเต้านมตัวเองทุกเดือนแล้วถ้าเจอก้อนผิดปกติเราก็มาตรวจซ้ำให้เจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์เนี่ยตรวจซ้ำอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขเนี่ยมีการตรวจมะเร็งเต้านมกับปากมดลูกให้กับประชาชน ทุกวันพุธสัปดาห์แรกของเดือนช่วงบ่ายถ้าเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลชลบุรีเนี่ยเราก็ให้ฟรีแต่ถ้าเกิดเป็นสิทธิ์อื่นเราก็เก็บแค่หกสิบบาท ค่ะ
การตรวจคัดกรองเท่านั้นนะครับแต่เป็นเรื่องของการบอกถึงวิธีการในการดูแลสุขภาพและก็เรื่องของการให้คำแนะนำนะครับในส่วนของผู้ที่ตรวจพบแล้วสู่ขั้นตอนของการรักษาที่ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต่อไปด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะ ทางด้านของจังหวัดชลบุรีเองก็ได้มีการจัดประชุมนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมความเข้าใจค่ะสำหรับการใช้สิทธิ์ลงคะแนนออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดของจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย เอส วี ที วี Digital Box คมชัดทุกสาระความบันเทิงกว่า สองร้อย ช่อง โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง แปด สี่ หก
รักแรงทะลุโลก
เรื่องนี้ขายได้กำไรแน่นอน
เดี๋ยวขอโหลดแป๊บ
ช่วยกันหน่อยเร็ว เอ้าอึ๊บไม่ขยับเลยครับ
มีแบบแรงๆไหมพี่วุ้นไม่อยากรอ
แรงชัวร์ต้องนี่เลยที่รัก
ที โอ ที Fiber to You เน็ตไฟเบอร์ออปติก
แรงชัวร์กับ Pro New Inspire ยี่สิบ เมกแค่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมได้ดู ที โอ ที ไอ พี ที วี แรงชัวร์แบบนี้
งานโลดธุรกิจแน่น
ที โอ ที Fiber to You วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โทรเลย หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
สนับสนุนข่าวโดย เอส วี ที วี Digital Box คมชัดทุกสาระความบันเทิงกว่า สองร้อย ช่อง โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง แปด สี่ หก
กลับมาติดตามข่าวประจำวันกันต่อนะครับ พร้อมให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นครับ ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์ห้าห้า ครับ
กรณีที่ตอนนี้ค่ะมีการขายบริการในรูปแบบใหม่โดยมีการใช้สื่อออนไลน์นะคะที่เป็นช่องทางสำหรับการค้าแล้วก็ถือว่ามีการเปิดเผยบนโลกออนไลน์อย่างโจ่งแจ้งค่ะวันนี้เราจะพาไปติดตามในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันกับทีมข่าวของแสนสุขวิชั่นกันค่ะ
จากกรณีที่เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ขณะนี้ ไม่ว่าจะบน เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ กับการขายบริการทางเพศอย่างเปิดเผยในจังหวัดชลบุรี โดยการค้าบริการดังกล่าวได้ลุกลามมาเป็นปีๆ และคล้ายกันทุกรูปแบบกับการขายบริการทางเพศตามริมถนน หรือแม้กระทั่งสถานบันเทิงต่างๆในจังหวัดชลบุรี
ก็ เคยเจอในเว็บอะครับ พอ ค้นหาคำว่าขายบริการแถวไหนไปก็จะขึ้นนะครับ แล้วเราก็โทรไป ถามเขาว่ารับงานที่ไหนแล้วก็นัดเจอกันนะครับ ตามพวก ออนไลน์มากกว่าครับ บางทีก็เป็นใช้แอปไลน์อะครับ ก็
อืม
นัดกัน ก็ถามเขาว่าเออมีเด็กไหม แล้วเขาก็จะส่งรูปมาให้ดูอะครับ ถ้าเกิดเราถูกใจคนไหนก็บอก
อืม
เขาไปในไลน์อะครับ แล้วก็นัด เจอกัน
ซึ่งรูปแบบการทำธุรกิจการขายบริการจะทำผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งมีลักษณะเป็นการโพสต์ภาพถ่าย พร้อมข้อความบรรยายถึงคุณสมบัติของตัวเองเอาไว้ เช่น บอกราคาค่าตัว สัดส่วน อายุ สถานที่พักอาศัย และท่วงท่าลีลาที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความสนใจเข้ามาซื้อใช้บริการ โดยจะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือ ประเภทที่หนึ่ง จะมีนายหน้าหรือผู้ที่จัดหา ซึ่งมักจะรู้จักกันในนามว่าแม่เล้า โดยจะทำการสร้างเพจ หรือกลุ่มลับขึ้นมาสำหรับโพสต์ข้อความ แทนการใช้ภาษาพูดเชียร์เด็กตามสถานเริงรมย์ต่างๆที่พบเห็นได้ทั่วไป
มีหลายแบบอะครับ พวกเด็กมหาลัยที่มาขายก็มีฮะ เขาบอกว่า เรียนอยู่ปีสองปีสามอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็ บางคนก็เป็นคนที่ทำงานอยู่แถวนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ มีมาจากกรุงเทพก็มีบ้างครับ
อืม
เป็นเขาจะมารับงานเป็นช่วงๆอะไรประมาณเนี้ยครับ มีซ้ำบ้างมีเปลี่ยนบ้างครับ ก็แล้วแต่ว่า วันนั้นจะมีเด็กคนไหนที่รับงานนะครับ
ส่วนประเภทที่สอง เรียกง่ายๆว่าระบบการค้าแบบเสรี ซึ่งไม่ต่างจากแบบแรกมากนัก เพียงแต่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางให้เสียเวลาวุ่นวายใจ เปลืองค่าโทรศัพท์ และเจ้าตัวได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ในปัจจุบันจึงเปลี่ยนมาเป็นหากสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ระบุเอาไว้ได้ตลอดทุกช่วงเวลาที่ต้องการ
ราคา ก็อยู่ประมาณพันห้าพันเจ็ดสองพันประมาณเนี้ยครับ
อืม
ถ้าเกิด เป็นพวก ที่เขาเป็นพริตตี้อะไรประมาณนี้ก็ อาจจะสองพันห้าสามพันแล้วแต่อะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราติดใจเขาอะครับ ก็อาจจะขอไลน์ไว้อะครับพี่
อืม
ขอไลน์แล้วก็ ติดต่อกันโดยตรงอะฮะอาจจะ นัดที่กันอาจจะแบบว่ามีการต่อรองราคาได้มากกว่าเพราะว่าเขาอะไม่ต้องโดนหัก ค่านายหน้าหรือหัวคิวอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็อาจจะได้ถูกลง
อืม
ก็ ถ้าเกิดขายแบบออนไลน์ก็มันจะไม่ได้เห็นตัวจริงอะฮะ
อืม
ก็จะเห็นแค่ในรูป มันก็สะดวกกว่าต้องไปขับรถแล้วก็หาตามที่เขายืนอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ว่า
อืม
มันก็มีข้อเสียตรงที่บางคนในรูปสวยแต่ว่าตัวจริงอาจจะไม่เหมือนในรูปอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม
ได้เรื่องความสะดวกสบายครับขายออนไลน์
ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายบริการทางเพศลักษณะใด ก็ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งครอบครัวจนถึงโรงเรียน อีกทั้ง ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องช่วยดำเนินการป้องกัน ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หลีกเลี่ยงการเข้าสู่วงโคจร และขจัดปัญหาข่มขู่รวมถึงการค้ามนุษย์ให้หมดไป เศรษฐศักดิ์ถ่ายภาพ กฤษดา รายงาน
ครับก็ขอขอบคุณรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับจากทีมข่าวแสนสุขวิชั่นด้วยนะครับก็ต้องฝากไปยังผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการเร่งปราบปรามอย่างจริงจังเพราะว่าปัญหาเหล่านี้อาจจะนำไปสู่เรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์และก็การนำเด็กที่มีอายุ สิบแปด ปีเข้ามาสู่วงการนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามีทิ้งท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของเพศด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีคอร์สอบรมค่ะสำหรับพลิกมุมมองเรื่องเพศนะคะ
ครับ
คุยกับลูกในเชิงบวกจากสสสนะคะ เป็นการเวิร์กช็อปที่จะช่วยให้คุณเข้าใจแล้วก็กล้าคุยเรื่องเพศกับลูกมากขึ้นค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นในวันที่เสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ มีค่าลงทะเบียนคนละ ห้าร้อย บาท โดยมีบริการอาหารกลางวันแล้วก็ของว่างให้บริการนะคะ ที่โรงแรมชลอินเตอร์จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ผู้ใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรไปสมัครแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 นะคะ โอกาสที่จะทำให้คุณกล้าเปิดอกจนได้เป็นเพื่อนซี้กับลูกหลานของคุณนั่นเอง หรือว่าจะเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คุยเรื่องเพศ ดอท คอม ค่ะ
มาดูกันที่เทศกาลอาหารถิ่นประเทศไทยครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันบ้างนะครับ ซึ่งงานเริ่มคืนนี้แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ครับ สำหรับงานวันชื่นคืนสุขที่บางแสนอร่อยครับ จัดขึ้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ที่แหลมแท่นบางแสนจังหวัดชลบุรี ภายในงานพบกับร้านอาหารมากกว่า หนึ่งร้อย บูธ มีบูธอาหารท้องถิ่นหายากจากทั่วทุกภาคกว่า ห้าสิบ บูธครับ มีศิลปินสร้างความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นไข่มุกเดอะวอยซ์ บอยพิษณุ และต่ายอรไทย กิจกรรมการแสดงดนตรีการแสดงวัฒนธรรม การแข่งขันสุดยอดเชฟอาหารถิ่นประเทศไทย รวมทั้งการสาธิตการทำอาหารถิ่นหายากในแต่ละภูมิภาค ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ชิมฟรีด้วยครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ ความอร่อยอีกมากมาย โดยที่งานนี้นะครับจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ เทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมสนับสนุนโดย เนชั่นทีวี ช่อง ยี่สิบสอง โรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทบางแสน และโรงแรมบางแสนเฮอริเทจครับ
งานนี้นะคะต้องบอกว่านักชิมนักช็อปห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะที่แหลมแท่นในคืนนี้แล้วค่ะ
ครับ
ไปจนถึงวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นรวมไปถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่เรานำมาฝากกันค่ะ ต้องขอขอบคุณไปยัง หก ศูนย์ข่าว หก ความร่วมมือจากเราด้วยนะคะ จากศูนย์ข่าว ซี ที วี Cable ที วี ชลบุรี เอส วี ที วี บางแสน พี ที วี ศรีราชา บางละมุง เคเบิล ที วี โสพล เคเบิล ที วี และ พี เคเบิล ที วี สัตหีบค่ะ
รวมทั้งขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ โรงแรมเดอะ โรงแรมเดอะเซ็ตแหลมแท่นบางแสนครับ และ ที โอ ที ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วของการรายงานข่าวประจำวันในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ วันนี้ดิฉันธัญลักษณ์พิมพ์สกุล
ผมอนาวินขยันกิจพร้อมกับทีมข่าวทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ